はい、สวัสดีครับはいวันนี้นะครับก็จะเป็นข้อ หก อันนี้ก็ออกข้อสอบ PAT บ่อยมาก แล้วก็ เอ็น ห้า นะครับ อันนี้เป็นคำถาม เอ็น ห้า ที่ยากๆสำหรับนักเรียนที่จะสอบ เอ็น ห้า แต่คนที่มีความสามารถ เอ็น สี่ นะครับอาจจะไม่ยากขนาดนั้นก่อนอื่นนะครับที่สำคัญคือ question word เนาะคำแสดงคำถามพวกใครเมื่อไรที่ไหนอะไรเนี่ยเรียกว่า question word นะครับอ่ะปกติในภาษาญี่ปุ่นนะครับในประโยคนี้นะถ้ามี question word นะครับคำแสดงคำถาม ประโยคนั้นนะครับต้องเป็นคำถามใช่ไหมครับแต่ว่ามีข้อยกเว้นด้วยเนาะคำถามนี้เป็นคำถามแบบนั้น先週の日曜日田村さんは行きましたかはいวันอาทิตย์อาทิตย์ที่แล้วですねคุณ田村นะไปไหมですね行きましたかคือไปแล้วก็คำถามですがはいどこへどこかへどこかへどこへですねはいでที่皆さんต้องรู้ไว้นะครับこのどこแปลว่าที่ไหนเป็น question word ใช่ไหมครับส่วนどこかนะครับどこかนี้เป็น question word ไหมไม่ใช่คือどこかคือที่ไหนสักแห่งですよねอันนี้เป็นสรรพนามเฉยๆสรรพนามของคำแสดงสถานที่ต่างๆนะครับก็ที่ไหนสักแห่งเนี่ยไปที่ไหนสักแห่งครับอืมก็ใช้ได้ทั้งคำถามด้วยแล้วก็บอกบอกเล่าได้ด้วยนะครับどこかへ行きましたよ例えばครูคะหัวหน้ากลุ่มสาระไปไหนคะอ๋อไปที่ไหนสักแห่งแหละแต่ไม่รู้อะไรเงี้ยก็ไปที่ไหนสักแห่งนะครับไม่ใช่คำถามใช่ไหมครับอืมก็อันนี้เป็นสรรพนามครับอันนี้นะคะใช้ได้ทั้งสองใช่ไหมในสถานการณ์นี้อืมก็อาทิตย์ที่แล้ววันอาทิตย์อาทิตย์ที่แล้วนะคุณตามรานะคะไปไหนข้อหนึ่งกับข้อสี่นะคะไปไหนคะですねどこへ行きましたかไปไหนคะไปที่ไหนคะให้ถ้าเป็นどこかへ行きましたかก็ไปที่ไหนสักแห่งหรือเปล่าですอืมไปที่ไหนสักแห่งหรือเปล่าですねเอ๊ะเป็นจุดหมายปลายทางใช่ไหมครับอืมですねก็ใช้ได้ทั้งสองเราก็ต้องดูตรงนี้ไอ้ตรงนี้ですねให้มีคำว่าいいえですよねไม่แสดงว่าข้อหนึ่งข้อสี่นะครับไปไหนใช่ไหมก็วันอาทิตย์ที่แล้วนะไปไหนไม่นะมันแปลกๆคือคำว่าไปไหนนะครับเราก็ต้องตอบว่าไปที่ไหนสักแห่งนะครับต้องบอกสถานตอบด้วยสถานที่ต่างๆแต่ว่าตอนนี้นะครับเขาตอบว่าไม่แสดงว่านี่เป็นคำถาม yes no คำถาม yes no นะครับต้องเป็นข้อสองข้อสามคือไปที่ไหนสักแห่งหรือเปล่าไปค่ะหรือเปล่าค่ะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้คือ yes no ถ้ามี question word นะครับคำถาม question word นะไม่ใช่ yes no ใช่ไหมครับอืมเป็นใครคะครับมันแปลกเนาะกินอะไรเมื่อคืนใช่ครับมันก็แปลกอืมคำถามที่มี question word นะครับตอบด้วย yes no นะไม่ได้ให้ดังนั้นตัดข้อหนึ่งกับข้อสี่ออกแล้วได้แล้วอืมให้どこかใช้ได้ไปที่ไหนสักแห่งหรือเปล่าคะไม่ค่ะให้ต่อไปก็どこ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 อะไรนี้ですがให้ดูนะคะตรงนี้เป็น行きませんでしたไม่ได้ไปค่ะですねตอนแรกผมก็บอกว่าในภาษาญี่ปุ่นนะคะถ้ามี question word นะประโยคนั้นต้องเป็นคำถามแต่ว่าตันตันที่อันนี้นะคะอันนี้どこどこへもเนี่ยอันนี้どこใช่ไหมที่ไหนอันนี้ก็どこที่ไหนอันนี้ก็どこどこถ้าเป็นどこかนะได้どこかนะคะที่ไหนสักแห่งเป็นสรรพนามนะครับแต่ว่าทั้งสี่อันนี้นะคะเป็นคำแสดงคำถามどこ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 ですねแต่ข้างหลังเป็นรูปปฏิเสธให้これがข้อยกเว้นですねはいภาษาญี่ปุ่นนะคะ question word บวกもเนี่ยใช้กับรูปปฏิเสธはいใช้กับรูปปฏิเสธนะคะ question word もรูปปฏิเสธไม่จุดจุดจุดเลยですねไม่เลยですไม่ไปไหนเลยとか何も食べませんไม่กินอะไรเลย何も好きではありませんอะไรอะไรก็ไม่ชอบแสดงว่าไม่ชอบอะไรเลยですねตอนนี้ข้อสามกับข้อสี่ต้องตัดออกเพราะว่าどこにですよねこれ question word ทั่วไปดังนั้นประโยคต้องเป็นคำถามแต่ข้างหลังนะครับเป็นรูปปฏิเสธรูปปฏิเสธแสดงว่าเราก็ต้องนึกถึง question word บวกโมรูปปฏิเสธですねอันนี้ question word บวกโม question word บวกโมですよねเอ๊ะนะคะตัดออกไม่ได้จำได้ไหมอ่าลืมแล้วก็ดูใบงานหรือว่า หนังสือเรียน เอ็น ห้า นะครับอืมโอกับกานะตัดออกได้แต่เอกับนี้นะคะตัดออกไม่ได้นะคะแต่เอนะตัดออกไม่ได้ดังนั้นเอนะคะยังเหลืออยู่ですねはいที่ไหนไหนก็ไม่ได้ไปภาษาไทยก็ไม่ได้ไปไหนเลยใช่ไหมครับอืมที่ไหนไหนก็ไม่ได้ไปแสดงว่าข้อหนึ่งนะคะอันนี้ผิดข้อสามนะคะอันนี้ผิดข้อสี่นะคะผิดทั้งสองですねอย่าตอบสี่นะให้คำตอบคือข้อสองですどこかへกับどこへもですねแปลว่าอาทิตย์วันอาทิตย์ที่แล้วนะคะคุณตามุระนะไปที่ไหนสักแห่งไหมですねどこかへ行きましたかไปที่ไหนสักแห่งบ้างไหมไม่ค่ะที่ไหนไหนก็ไม่ได้ไปแสดงว่าไม่ได้ไปไหนเลยですいいですかはいこれがとても大切です。で、สำหรับนักเรียนที่สอบ เอ็น ห้า นะคะอันนี้เป็นแบบทำที่ทำให้นักเรียนปวดหัวเนาะอืมแต่ว่าต้องชินนะคะ อะไรอะไรก็ไม่กินとかที่ไหนไหนก็ไม่ไปとかใครใครก็ไม่อยู่อะไรอย่างนี้นะไม่มีไม่เลยไม่มีใครเลยไม่กินอะไรเลยอย่างนี้ในภาษาไทยค่ะมันแบบญี่ปุ่นนะคะ ให้覚えておいてくださいอันนี้ก็ออกบ่อยๆนะคะอันนี้เป็นคำถาม เอ็น ห้า นะครับอืมはい、じゃあ終わります。ต่อไปก็คำถามที่เจ็ดนะคะ皆さんก็ลองทำดูก่อนแล้วก็เข้ามาดูเฉลยนะคะ สวัสดีค่ะさようなら。